สวัสดีค่ะ มาพบกับติ้กชวนชิมพาทำกันนะคะ วันนี้ติ้กจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาแซ่บๆนัวๆนะคะ วันนี้มีเมนู ก้อยเนื้องัวนะคะ ก้อยสดนะคะ แล้วก็ใส่ดีขมๆเลยนะคะ ผักก็มีถั่วฝักยาวนะคะ มีมะระ หัวพานะคะ แล้วก็หอม เรียกอะไรหอมหัวแดง
หอมแดง
แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ ติ๊กทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก่อนเราจะไปแซ่บไปนัวนะคะ ติ๊กขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยไปกดไลค์ กดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กับติ๊กด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากคุยอยากทักทายกับติ๊กนะคะ อย่าลืมเข้าไปกด ติดตามแฟนเพจติ้กชวนชิมพาทำด้วยนะคะ จะได้มาทักคุยกันนะคะ ไป มัวแต่คุยกันนะคะ แมงวันนี่เข้ามากวนแล้วนะคะ จัดเลยนะคะ วันนี้ติ๊กขอใช้มือนะคะ ใส่ถุงมือแล้วนะคะ ไป ก้อยนี่แบบ ติ๊กวันนี้ติ๊กแบบเอาตับหั่นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มีสไบด้วยนะคะ อืมคำใหญ่ๆ ใส่กระเทียมไหมนะคะคำนี้ติ๊กป้อนนะคะอืมแมงวันนี้ชอบมายุ่งจริงๆ ชอบมาแจมนะคะ อ่ะ
ของสดอะ
ทุกคนรับนะคะ ติ๊กป้อนนะคะ
เคลี้ยงเลยเคลี้ยง
มา <laughs> ทะโหลตากล้องก็ทะโหลไป
เขาได้รับเคลี้ยงเลย
ใส่ปากเลยนะคะ อืม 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 มันเหมือนแมงวันอ่ะ อืม อืม หน้าฝนแมงวันจะเยอะนะคะ อืม ใช้หอมจ้วงเลยนะคะ จ้วงคำใหญ่ๆเลยอืม อืม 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 กัดปากอ่ะ อืม ของขึ้น อืมจับแมงวัน นี่นะคะใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ แล้วก็จ้วงเลยนะคะ อืม จัดคำใหญ่ๆโอ้โห คำใหญ่ไม่ต้องลีลานะคะจัดเข้าไปทางตรงเลยนะคะ อืม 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 ตามด้วยข้ามคำใหญ่ๆนะคะ อืม หืม อืม กระเทียมสดนะคะ อืม แขกที่ไม่ได้รับเชิญนี่มาจริงๆเลยเนาะน่าเบื่อ อืม อืม กระเทียมนะคะ จ้วงไปคำใหญ่ๆเน้นๆเลยนะคะ อืม เนื้อนี่สดนี่หวานเลยนะคะ มาค่ะพี่ๆมาทานกับติ๊กนะคะ แซ่บมาก แล้วก็ขมเอาเรื่องเลยนะคะ ทั้งเผ็ดทั้งขม เนื้อก็หวานหวานตับก็หวานหวาน
ขมนี่อร่อยนะ
สุดยอดเลยนะคะ ขมอร่อยขมแซ่บเลยล่ะ อืม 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 เดี๋ยวตี อือหือ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ
เยี่ยมเลยแมงมัน เป็นเนื้อเป็นไอ้นี่ด้วยเนาะเป็นก้อยนะเนี่ยเนาะ
ถ้าเนื้อดิบนี่จะตามมาตลอดเลย อืม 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 ก็จะเปิดพัดลมก็กลัว เสียงพัดลมเข้าไปในกล้องนะคะ หัวละพานะคะ จัดไปเลยนะคะ เข้ากันมากๆ
หอมโหระพาใช่ไหม
ใช่หอมหัวละพากระเทียมนะครับ อืม
หมดไปวันนี้หมดเลย คิดว่าจะหมดนะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
วันนี้หิวข้าวมาก ติชอบมากนะเอาหัวหอมจ้วง หืม หืม กระเทียมนะคะ อืม ข้าวสวยนะคะ อืม อืม อืม
ลองถอดแว่นแป๊บได้ไหม ถอดแว่น
ทำไมอ่ะ
ลองลองดูดิลองดิ
มือเปิด
เปิดปะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนวันนี้ภาพมันไม่ค่อยจับ กล้องไม่ค่อยจับภาพแต่ก็ถ่ายได้อยู่นะ
อืม
จับแหละ เกี่ยวกับการใส่แว่นไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ
เกี่ยวเกี่ยวกับการใส่แว่นไหมเออว่ะ กลับมาจับแหละ เออว่ะเกี่ยวกับการใส่แว่นแน่เลยใส่แว่นแล้วมันไม่สูง ทำไม่ได้
อุ้ย อื้อหือ อืม ใครมีวิธีจัดการเวลาเราทานข้าวนะคะ จัดการแมงวันนะคะแนะนำติ๊กมาหน่อยนะ อืมดูเป็นหยิกเลย
ถามจริงรสชาติเป็นไงอันเนี้ย
ทำไมพ่ออยากรู้อ่ะ
ไม่เคยกินไงแล้วก็ไม่กินนะ
ถ้าพ่อไม่กินพ่อไม่ต้องอยากรู้หรอก
เหมือนพวกซาซิมิไหม
ถ้าคนเขากินเขาก็ประมาณนั้นนะ แซ่บนัว อืม คนไม่กินก็ไม่เข้าคนไม่กินก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก อืม อืม ฟินมากเลยนะ ทานมืออะค่ะ ติ๊กเป็นเด็กบ้านนอกเนาะ ชอบชอบชอบทานมือนะคะ ติ๊กว่าทานมือแล้วมันได้อารมณ์ดีนะคะ อืม อืม เน้นๆนั่นนะคะ อืม ต้องจับคำใหญ่ๆนะคะ อืมรำคาญแมงวันมากเลยอ่ะ ถ้าจับไปขายได้ก็ดีเนาะ
เขาจะซื้อไปทำอะไร
ได้หมด
เขาจะซื้อไปทำอะไร
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงไงเลี้ยงเล่นนะ
นี่นะคะ
สูงสูงสูง
อือหือ อืม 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 แต่กล้องชอบซูมให้เห็นรูจมูกทุกรอบเลย กำลังแซ่บๆต้องมาไล่แมงวันทุกวันเลยเนาะ หัวละพานอ่อนเลยนะคะ อืม เธอนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆนะแมงวันน้อย
หน้าหน้ากล้องนี่เธอนี่มันไรประโยชน์จริงๆนะแมงวันน้อยหลังกล้องอะ
ไอ้หานี่
<laughs> ยังเบายังเบาหลังกล้องนะ
ไอ้หานี่
หลังกล้องหนักกว่านี้
น่ะเข้ามา
นี่หน้ากล้องแมงวันน้อยนี่หลังกล้อง
ไอ้หานี่ คำใหญ่ๆเลยนะคะ อืม ตากล้องชอบอเมียประจาน
<laughs> เรื่องจริงนะ
อืม พี่ๆท่านไหนหิวข้าวนะคะ มาทานกับติ๊กเนาะ แซ่บมากเลยนะคะ มะระนี่สุดยอดความขมเลยนะคะ ประโยชน์ก็เยอะด้วยนะคะ สงสัยต้องหาไม้ช็อตแล้วแหละ โอ้ย
กินไปช็อตไปนะ
มีเลยด้วย อืม สดชื่น อ้าว อยากมีเรื่องกันใช่ไหม
แมงวันน้อยอยากมีเรื่องให้แมงวันน้อย
ทำไมพ่อชอบเป็นคนประจานเมียจริงๆเนี่ย
ใช่ แมงวันน้อย
แล้วพ่อเวลาพ่อโมโหพ่อเรียกว่าอะไร
แมงวันน้อย
แล้วพ่อโมโหนะ
อืม
ไม่ใช่รัก
หน้ากล้องอะแมงวันน้อย
แล้วหลังกล้องอะ
หลังกล้องอะไรไม่รู้ พูดไม่ได้หยาบจะหยาบใคร
แต่กล้องหยาบควาย
หยาบควาย
<laughs>
จัด
อืม จ้วงเลยนะคะ คำใหญ่ๆไม่ต้องลีลานะคะ แบบไม่ต้องเกรงใจใครเลยนะคะ คำนี้แบบจับเน้นๆเลยนะคะ อืม สโลว์หน่อยนะคะ เชื่อได้ต้องมีคนหมั่นไส้ติ๊กนะ <laughs> จัดไป อ้า อือหือ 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 ฟิน ถ้าไม่มีแมงวันก็คงจะฟินแบบนี้นะ ทั้งกระเทียมทั้งหัวหอมเลยนะ ตีกันอยู่ในปาก ปากแตกแล้ว ว้า แซ่บ ดูกระเทียมของติ๊กนะ หัวเท่าหัวนิ้วโป้มือเลยนะคะเนี่ย ใหญ่มาก แต่ว่า กระเทียมกับหัวหอมนะคะ ของดิบอ่ะเขาจะเข้ามากๆเลยนะ พวกก้อยพวกลาบพวกเนี้ย เข้ากันสุดๆ อืม อุ๊ย อืม
อันนี้มื้อเช้าใช่ไหมมื้อเช้า
นี่มื้อเช้าระหว่างวัน รอบไปกี่โมงแล้วอ่ะ
จะเย็นแล้วมั้งเนี่ย
บ่ายสอง บ่ายสองบ่ายสามแล้วข้าวเช้าของติ๊ก
เออ จะเย็นแล้ว
ทำไมถึงกินข้าวช้า ทำไมถึงมาถ่ายคลิปช้า ติ๊ก ติ๊กขอนินทาตากล้องเลยนะ ติดเกมทั้งวันเลย ไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวจะให้ไปเล่นเกมทีมชาติแล้วนะ ถ้าแพ้กลับมาตีให้ก้นลาย อืม อืม ฟินมากๆ ติ๊กใส่ดีอ่ะ ไปประมาณ ช้อน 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 ช้อนเขาเรียกช้อนอะไรนะ ช้อนโต๊ะเนาะ
ตอนโต๊ะอ่า
ใช่ ติ๊กใส่ดีประมาณช้อนโต๊ะนึงนะคะ ยังโคตรขมเลยนะคะ ขมมากๆ ถ้าคนทานขมไม่ได้นี่คือแบบ ต้องขอบายเลยนะคะ ตายก่อนเลยนะคะ ความขมชักเลยนะคะ เมนูเนี้ย ติ๊กสู้ตายเลยนะคะ เพราะแซ่บจริง อร่อยจริงนะคะ บ้านติ๊กมีติ๊ก กินคนเดียวนะคะที่เหลือเขาไม่กินนะคะ เรื่องเนื้อเหมือนกันบ้านติ๊กมีติ๊กกินคนเดียวนะคะ ที่เหลือเขากินกับหมู กินไก่กินปลากันนะคะมีติ๊กนี่แหละค่ะที่กินเนื้ออยู่คนเดียว ก็เลยไม่มีคนแย่งนะคะ ก็เลยแบบทานไปแบบฟินๆกินไปแบบฟินๆได้อารมณ์มากไม่มีคนแย่งนะคะ
อืม นี่ไงแมงวันน้อยไง
จะต้องขยำลงไปใน ก้อยเลยไหมล่ะ ใส่โหระพา อืม
เรากินข้าวหมดอ่ะ
อืม หิวมาก วันนี้หิวข้าวมากจนเย็นแล้วอ่ะ จะสามโมงเย็นแล้วจะเพิ่งได้กินข้าวเช้าอ่ะ อืม อืม ทานข้าวอย่าให้เหลือสักเม็ดนะคะ จะเป็นเด็กดีมากๆเลยนะคะ เผ็ดแซ่บ
แสบแสบลิ้นไง
วันนี้เจอแบบ ทั้งกระเทียมหัวหอมใบโหระพา กัดปากหมดเลยนะคะ ไปวันนี้ติ๊กก็อิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวไปจัดคำแน่นๆใหญ่ๆสะใจสะใจกันเลยนะคะ กระเทียมกัด อ่ะ คำนึงด้วยแบบคำละขีดเลยนะคะ <laughs> อุ้ยแม่ร่วง เกิดเป็นติ๊กต้องจัดคำใหญ่ๆนะคะแต่กล้องบอก แต่กล้องเขาได้กล่าวไว้นะคะ ขอจัดน้ำก่อนนะ เกิดเป็นติ๊กทรมานไม่ว่ากันนะคะจัดไป กระเทียมหัวใหญ่ๆ หัวหอมชิ้นใหญ่ๆจัดไปทางตรงคำนี้มอบให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ลีลาจัดไป
ลายไหมวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ พูดไม่ได้
อืม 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 เออน้องหัวหอมกระป๋อง อือหือ
<laughs>
ลืมตาไม่ได้เลยอ่ะ อุ้ยขยับปากมันไม่ได้เลย ทำตาซึม ดูน้ำตาติ๊กแตกนะ อืม อืม น้ำตาซึมอ่ะหัวหอมกัดปากกับกระเทียมล่อไปทั้งปากเลยอ่ะแสบ วันนี้ติ๊กก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาแซบมานัวแล้วนะคะ ก็ ติ๊กขอกำลังใจกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะอย่าลืมเติมกำลังใจให้ติ๊กด้วยการกดไลค์ กดติดตามนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กับติ๊กด้วยนะคะอย่าลืมเข้าไปคุยใน แฟนเพจติ๊กชวนชิมพาทำกันได้นะคะวันนี้ติ๊กขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ไปสักที